สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ พูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดค่ะ พูดถึงแมตช์เมื่อคืนกันบ้างดีกว่าค่ะ ที่เรอัลมาดริดนะคะ บุกไปล้างตาเบนฟิก้าได้ด้วยจบที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ แล้วก็เป็นแมตช์ที่เรอัลมาดริดบุกไปเยือนลิสบอนนะคะ แต่ว่าสามารถเก็บชัยชนะมาได้ แล้วก็ล้างตาได้ ถึงแม้สกอร์นะคะอาจจะแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะ แต่ว่ามีเรื่องราวเกิดขึ้นความดุเดือดเลือดพล่านต่างๆ เกิดขึ้นใน เก้าสิบ นาทีเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันค่ะ ไปที่ สิบเอ็ด ตัวจริงกันบ้างดีกว่าค่ะ จะบอกว่า สิบเอ็ด ตัวจริงนี้นะคะ เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงที่คิดว่าอาจจะลงตัวของอาเบลัวแล้วแหละ เนื่องจากว่าจากที่เจอกับเรอัลโซเซียดัดเมื่อประมาณช่วง ต้นสัปดาห์นะคะ ก็ยังจะจัดเป็นนักเตะในเซตเดิมนะคะ ซึ่งจะเป็นข้างหลังเนี่ยเป็นดินเฮาเซนจับคู่กับโรดิเกอร์นะคะ แล้วก็ซ้ายเป็นอาวาโลกาลิลาสค่ะ แล้วก็ขวาเป็นเทนที่สตาร์ทออกเป็นตัวจริงนัดที่สองนะคะ หลังจากที่มีอาการบาดเจ็บ กลางเป็นโชเมนี่ กือแล คามาวินกา แล้วก็เฟเดวาเวเดค่ะ ส่วนซ้ายเป็นวินิซิอุส จูเนียร์นะคะ แล้วก็เป็นคีเลียน เอ็มบัปเป้ค่ะ ซึ่งอาจจะต่างกันแค่ตัวเดียวนะคะ ก็คือเป็นคีเลียน เอ็มบัปเป้ลงมาเป็นตัวจริง ต่างจากที่เจอกับโซซิดัดก็จะเป็นกอนซาโล กาเซียค่ะ เรียกได้ว่า สิบเอ็ด ตัวจริงนี้ก็ค่อนข้างจะเข้าขากับอาเบลัวมากเลยทีเดียว ไปที่เริ่มครึ่งแรกเลยค่ะ เริ่มต้นก็รู้สึกว่า เรอัลมาดริดก็ไม่ได้ดูดีตั้งแต่เริ่มต้นขนาดนั้นที่มันจะตั้งต้นเกมแล้วก็เปิดเกมลุกแล้วก็พร้อมจะแลกอะไรขนาดนั้นมันก็ยังไม่ค่อยขนาดนั้นทุกคน เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่เรอัลมาดริดเล่นแบบกล้าๆกลัวๆจะเห็นได้ชัดว่าเล่นแบบเหมือนเอาชัวร์เพราะว่ารู้ว่าการเล่นของมูรินโญ่นะคะก็คือจะ รับแล้วก็รอสวนสิ่งที่เรอัลมาดริดทำที่เห็นแล้วมันช่างน่าหงุดหงิดที่สุดเลยนะทุกคนก็คือจังหวะที่เรอัลมาดริดกำลังจะเริ่มเกมรุกเริ่มบุกเข้าไปแล้วก็จะเป็นการจ่ายย้อนหลัง ไม่ว่าจะเป็นทางเฟเดวาเวเดไม่ว่าจะเป็นเทนก็จ่ายย้อนหลังกลับมา แล้วก็เริ่มตั้งต้นกันใหม่ แล้วดึงเชงดึงเกมกันอยู่อย่างนี้ เรียกได้ว่าถ้าทุกคนอยากจะดูแมตช์นี้นะ จริงๆคนเปิดมาดูครึ่งหลังคือได้ประตูขึ้นนำเลย แต่ว่าในช่วงครึ่งแรกเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างน่าเบื่อมาก ซึ่งก็จะมีจังหวะที่กือแลเนี่ยมีโอกาสได้ลองยิงยาวส่งส่งยาวๆดู แต่ว่ามันก็ยังไม่เป็นประตูทุกคนรวมถึงเบนฟิก้าเองก็มีโอกาสเข้ามาบุกเรอัลมาดริดเหมือนกัน แต่อาจจะเป็นลูกตรงกรอบแบบ soft ๆนะคะที่ทางติโบโกดัวเนี่ยสามารถเซฟได้ แต่ก็มีอีกลูกหนึ่งที่น่าสนใจมากจังหวะที่เปิดเข้าไปจังหวะนั้นกูตัวออกมาเซฟ เรียกได้ว่าบอลมันฉลับด้วยแล้วคิดว่ายังไงเซฟไม่ได้แต่ปรากฏว่ากูตัวเซฟได้ด้วยมือเดียวทุกคนมันเป็นลูกที่เหลือจะเชื่อ ซึ่งก็ไม่อยากจะมานั่งชื่นชมโกตัวเอง เพราะว่ามันก็ส่งผลให้เห็นว่าเกมรับเราเป็นยังไงนะคะ ก็เป็นกูตัวที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็เรียกได้ว่าแบบปรบมือเลยอะสุดยอดจริงๆเลยสำหรับลูกนี้ของกูตัวนะคะ ส่วนอีกคนนึงนะคะที่มีการเปิดป้อนให้กับคีเลียน เอ็มบัปเบ้ก็คือเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะคะก็เกมอาจจะขึ้นทางฝั่งซ้ายฝั่งวีนี้เป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าก็เป็นมีบ้างที่ลงมาเล่นทางเทนซึ่งก็น้อยมากเรียกได้ว่าเสียโอกาสเลยดีกว่า เพราะว่าเทนเป็นตัวที่สามารถจ่ายยาวเปิดไปให้เพื่อนได้น้ำหนักดีถูกต้องใช่ไหมแต่ว่าบอลเนี่ยกลับไม่ถึงเขาเลยพอได้ปุ๊บมันจะต้องเป็นการรักษาระยะเป็นการรักษาพื้นที่ไม่ใช่เพื่อการ เดินขึ้นหน้าหรือวิ่งขึ้นหน้าเพื่อเติมเกมรุกอะทุกคนเข้าใจปะเลยรู้สึกว่าเทนแบบเสียของมากในการที่จะไปยืนรออยู่ แล้วก็แบบว่าไม่มีใครส่งบอลมาให้สักที แต่ว่าจังหวะที่ได้ค่ะ เปิดไปให้กับคีเลียนเอ็มบัปเบ้นะ ลูกนี้น่าเสียดายมาก เทนสามารถเปิดได้น้ำหนักดี แล้วใครที่แบบว่าดูลูกนี้จะต้องแบบว้าวว่าเออเทนเปิดบอลได้ดีมาก แต่เป็นคีเลียนเอ็มบัปเบ้ที่วันนี้ไม่ใช่วันของเขาอีกแล้วค่ะ ก็คือมีการเหมือนจังหวะผิดพลาดนิดนึง แล้วก็ลูกนั้นพลาดแบบดื้อๆได้เลย โอกาสที่ RealMadrid อาจจะขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ได้ตั้งแต่ครึ่งแรกก็เลยไม่เกิดขึ้นค่ะ แต่ขณะนั้นก็มีจังหวะที่เรอัลมาดริดสามารถโหมบุกได้ไม่ว่าจะเป็นกือแลผัดกันยิง แล้วก็มีเป้เข้าไปยิง แล้วก็ตัวซ้อนเข้าไปยิง แต่ว่ามัน โดนเซฟโดยทูบินนะทุกคนมันแบบว่าเขาก็เป็นโกลที่สุดยอดเหมือนกันต้องใช้คำนี้เลย เพราะว่าเรอัลมาดริดก็ทำอะไรไม่ได้เลยจนมาครึ่งหลังค่ะทุกคน ครึ่งหลังเปิดมาได้แค่แบบนิดเดียวแป๊บๆ ปรากฏว่าเป็นประตูจากวินิซิอุสจูเนียร์ลูกนี้ใช้คำว่าสวยงามและเป็นความสามารถของวินิซิอุสที่แบบเฉิดฉายขึ้นมาในวันนี้นะคะ ก็คือเจ้าตัวจับบอลได้และยิงไปในตำแหน่งที่หักข้อพอดิบพอดี และทูบินที่เซฟได้ทุกลูกทุกคน ลูกนี้พลาดโอกาสเซฟหมดสิทธิ์เซฟไม่ต้องเซฟเลยวินิจัดให้ทำให้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูศูนย์แต่ว่าขณะเดียวกันที่ เจ้าตัวกำลังดีใจวินนี่กำลังเริงร่าได้วิ่งไปที่มุมธงนะคะของ ฝั่งตรงข้ามของทางเบนฟิก้าแล้วก็มีการเต้นโชว์สเต็ปบราซิลนิดนึงหลังจากจังหวะดีใจของวินินั่นเองนะคะก็นำมาสู่การเปลี่ยนบรรยากาศของทีมทั้งสองทีมเป็นมาคุทันทีเลย เนื่องจากมีนักเตะนะคะดาวรุ่งของเบนฟิก้านะคะได้มีการใช้ถ้อยคำเหยียดวินิซิอุสจูเนียร์ค่ะซึ่งพูดติดต่อกันมากกว่า ห้า ครั้งค่ะเนื่องจากว่าในสนามตรงนั้นนั่งยืนติดๆกันทุกคนก็ได้ยินหมดแต่ว่าเป็นการพูดแบบปิดปากแต่เป็นการตั้งใจเหยียดผิว กับวินิซิอุสจูเนียร์นะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้แล้ววินิซิอุสจูเนียร์นะคะก็ปกป้องสิทธิ์ของตัวเองโดยการเดินไปแจ้งกรรมการว่าได้มีการโดนผู้เล่นทีมฝั่งตรงข้ามนะคะได้พูดจาเหยียดหยามแบบนี้ซึ่งนักเตะของเรอัลมาดริดทุกคนก็พร้อมที่จะ support วินิซิอุสจูเนียร์ค่ะโดยการพร้อมที่จะเดิน walk out ออกไปแล้วก็ไม่เล่นต่อแล้วก็ทำให้วินิซิอุสจูเนียร์นะคะต้องกลับไปที่มานั่งสำรองแล้วเจ้าตัวบอกว่าจะไม่ได้เล่นต่อซึ่งกรรมการก็ส่งสัญญาณแบบนี้นะคะก็คือเอ่อมีการเหยียดผิวเกิดขึ้นจะต้องมีการยุติเกมซึ่งเกมก็ยุติเป็นเวลาสิบนาทีค่ะทุกคนในระหว่างนั้นเองก็เกิดความวุ่นวายมากผลักอกซึ่งคนที่ดูจะจริงจังและซีเรียสกับเรื่องนี้ที่สุดนอกจากเจ้าตัวที่โดนเองแล้วนะคะก็เป็นคีเลียนเอ็มบัปเบ้นะคะเพื่อน ที่แบบว่าพยายามทุกอย่างเพราะตัวเองได้ยินเต็มๆสองหูว่าฝั่งตรงข้ามพูดว่าอะไรแต่เอ็มบัปเบ้บอกว่าเปตินี่เนี่ยได้มีการเหยียดวินิซิอุสจูเนียร์จริงๆซึ่งทุกคนก็ได้ยินตรงนั้นแล้วก็เป็นมูรินโญ่นะคะก็ล็อกแขนวินิซิอุสจูเนียร์เข้าไปคุยก็ไม่รู้ว่าไปคุยอะไรกันแล้วก็ทางอาเบลัวก็เข้าไป calm down ให้วินิใจเย็นๆนะคะแล้วก็ เวลาก็มันก็ใช้เวลานานมากทุกคนในจังหวะนั้นมันก็แบบอึดอัดจะยังไงก็ด่าทอกันมีปากเสียงกันใช้คำนี้ เออในจังหวะนั้นก็มีปากเสียงกัน แล้วก็นำไปสู่การกลับมาเล่นเกม ซึ่งจะเห็นได้ว่าทั้งในเสียงสนามที่วินิซิอุสโดนโห่แล้วก็รอบข้างในบรรยากาศมันมาคุมากๆทุกคนแต่เป็นเพราะเรอัลมาดริดอยู่ในช่วงที่ขึ้นนำได้แล้วค่ะ ความกดดันมันจะต้องไปตกอยู่กับเบนฟิก้า แต่อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ในส่วนของเปตินี่ถ้าเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้พูดจริง แต่ว่าพอหลังจากที่วินีเดินไปบอกกรรมการ ถ้าทุกคนสังเกตหน้าเปตินี่ดีๆ จ่อยมากหน้าตาคนรู้สึกผิดแบบล็อกแรกแล้วเจ้าตัวก็ยังอายุน้อย แล้วก็ผลงานคืออะไร แต่ว่า ปากนำหน้าไปแล้วเข้าใจปะหน้าตาดูรู้เลยว่าแบบว่าตัวเองรู้สึกผิดหรือว่ารู้สึกแบบว่า กำลังแก้ต่างให้ตัวเองอยู่ส่วนตัวคิดว่าแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าหลังจากเกมเรียบร้อยแล้วเจ้าตัวจะออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้พูดก็ตาม อืมเดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องนี้ต่อ แต่เพราะว่าหลังจากนั้นนะคะบรรยากาศก็เปลี่ยนเป็นมาคุ เรอัลมาดริดก็ยังสามารถโหมเกมบุกใส่ได้อยู่ แต่ว่าไม่สามารถจบสกอร์ได้เอง เบนฟิก้าก็ทำได้ค่ะ สามารถหาจังหวะสวนกับเรอัลมาดริดได้ แต่ว่าก็ยังคงไม่พอ ซึ่งในจังหวะที่เราเล่นรับสวนกันอย่างเงี้ย ซึ่งในเกมรับของเรอัลมาดริดเองต้องชื่นชม ไม่ว่าจะเป็นชัวเมนี่ที่ทำให้กลางเรอัลมาดริดหมดจด พอกลางมาเริ่มดีบอลมันไม่ทะลักทะลวงไปข้างหลังเร็วเกินไป ซึ่งจะบอกเลยว่าส่วนตัวดูเกมเมื่อคืนไม่ได้มองชัวเมนี่แบบว่าอุ้ยดีเลิศเลย ไม่รู้เลยซ้ำว่าแบบว่านี่คือ Man of the Match อะแต่จะหา Man of the Match ตรงไหนเนาะ เพราะว่าเขาเล่นได้ดีเนียนตาไม่ได้โฉงฉางมากเกิน ตามหลักชัวเมนี่ต้องมีย่ำต้องมีเจ็บบ้างแหละ แต่ว่านี่คือ การเป็นกองกลางที่สามารถดูแลปัดกวาดในส่วนของกลางได้ดีทำให้เกมรับสามารถนิ่งขึ้น แล้วก็สามารถเปิดเกมรุกคอยเก็บบอลแล้วก็จ่ายไปให้เพื่อน ซึ่งคนที่ทำหน้าที่จับจ่ายตรงนั้นคิดว่าเป็นเฟเดวาเวเดค่ะ ที่คอยวิ่งขึ้นวิ่งลงและจังหวะลงมาเล่นเกมรับ ในช่วงท้ายๆที่มันมีประเด็นกันไปเรียบร้อยแล้วเฟเดวาเวเดเด็ดขาดแล้ว ชื่นชมมากตรงนี้ในความหัวจิตหัวใจอะค่ะของกัปตันเฟเดวาเวเดที่ทุ่มเทเพื่อทีม อันนี้ยอมรับจริงๆ ส่วนอาดาคือแลค่ะก็สามารถสร้างโอกาสได้ ลงเรียกว่ามีส่วนในการประสานเกมรับในส่วนของกลางอ่ะช่วยกันได้ดีมากขึ้น ส่วนวินิซิอุส จูเนียร์นะคะก็เป็นคนที่สามารถสร้างโอกาสที่พยายามจะเผาฝั่งนั้น แต่ว่ามันอาจจะขึ้นเกมไม่ได้ดีมากอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเป็นจังหวะที่เจ้าตัวมีลูกยิงที่เรียกว่าสวยงามลูกหนึ่งแหละ ก็มีวินิซิอุส จูเนียร์นะคะ ก็ในส่วนของเกมมันก็ดูลากเลื้อยไปเรื่อยๆได้ดี แต่ครึ่งแรกก็แอบมีมีโมโหเหมือนกันที่พยายามลากเลื้อยอะไรไปอยู่คนเดียวไปให้มันสุดเส้นเพื่ออะไรเพื่อนก็เล่นต่อไม่ได้จะไปเล่นกับใครตรงตรงมุมตรงนั้นนะอยากรู้ว่าไปหาใครเล่นด้วยอยากรู้จริงๆมีอีกจังหวะหนึ่งค่ะท้ายๆเกมเลยที่วินิซิอุสนะคะเข้าไปย่ำใส่ข้างหลังนะคะให้กับนักเตะเบนฟิก้าซึ่งจังหวะนั้นเจ้าตัวมีใบเหลืองติดตัวอยู่หนึ่งใบแล้วใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยก็เป็นทางมูรินโญ่นะคะประท้วงว่าทำไมจุดนี้มันถึงไม่เป็นเหลืองอีกเหลืองหนึ่งเพื่อให้เป็นแดงออกจากสนามไปประท้วงยังไงไม่รู้เดินเข้ามาชี้โบชี้เบกลายเป็นว่าเหลืองสองใบทำให้มูรินโญ่นะคะต้อง เเดินออกไปจากตรงซุ้มมานั่งสำรองและส่งผลให้นัดหน้านะคะที่ไปเยือนเบอร์นาเบลเจ้าตัวก็จะไม่ได้นั่งคุมข้างข้างสนามค่ะส่วนครึ่งหลังก็มีการเปลี่ยนตัวแต่ที่น่าสนใจก็คือเอา นักเตะดาวรุ่งนะคะลงมาเล่นในส่วนของมิดฟิลด์และถอดคามาวินกาออกอ่ะซึ่งก็ต้องรอดูกันไปยาวๆว่าจะเป็นยังไงแต่เดี๋ยวลองมาขมวดสรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วมาตีแต่ละประเด็นให้มันแตกๆว่ามันยังไงกันไปประเด็นของวินิซิอุส จูเนียร์ก่อนนะคะในเรื่องของการโดนเหยียดผิวซึ่งหลายๆสนามเรียกว่าบ่อยครั้งมากๆที่จะเป็นวินิซิอุส จูเนียร์ที่โดนเหยียดผิวเป็นประจำโดนปาสิ่งของโดนด่าทอแล้วก็ล้อเลียนต่างๆอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่ส่วนตัวคิดว่าเขาเป็นคนยั่วง่ายเขาจะยั่วโมโหง่ายเวลาโดนหน่อยแล้วเป็นฟืนเป็นไฟเขาจะปะมันเลยกลายเป็นสนามอารมณ์ของแฟนบอลทีมตรงข้ามแล้วเหมือนเกมที่เราเคยบอกว่าวินิซิอุสไม่ได้ลงนัดนั้นอะแล้วเป็นคีเลียนลงไปแทนแล้วก็แฟนบอลฝั่งตรงข้ามพยายามยั่วยุตะโกนด่าทอคำหยาบคายแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะเอ็มบัปเป้ไม่เล่นด้วยทุกคนเข้าใจปะแต่นั่นไม่ได้แปลว่าคนเล่นด้วยหรือไม่เล่นด้วยผิดไม่ผิดนะแต่คนเริ่มก่อนมันผิดอยู่แล้วใช่ป่ะแต่การที่บอกว่าวินิซิอุส จูเนียร์ออกไปเต้นแล้วทำไมถึง อะได้ใบเหลืองอันเรียกในจังหวะที่วินิซิอุส จูเนียร์ไปเต้นอย่างนั้นแล้วก็ตัวเองเหยียดใส่โมโหใส่เพราะว่าบอกว่าวินิซิอุสเริ่มก่อนจากการที่เต้นเรียกได้ว่านักเตะบราซิลก็เป็นธรรมชาติที่มีการเต้นนักเตะหลายคนก็ฉลองประตูด้วยการเต้นอาจจะผิดที่วินิซิอุสไปเต้นตรงมุมธงของทีมฝั่งตรงข้ามทำให้เกิดมองว่าเป็นการยั่วยุ ถ้าเป็นในมุมนี้เนาะเรียกได้ว่าก็ได้ใบเหลืองไปแล้วไงก็ในในฐานะที่เขาทำผิดพลาด ตั้งใจยั่วยุก็ได้ในส่วนของใบเหลืองแล้วแล้วเรามีเหตุผลอะไรที่ต้องไปด่าทอเขาจากเชื้อชาติเขาเข้าใจปะอ่ะกลับกันถ้ากลับกันที่เป็นเบนฟิก้ายิงได้แล้วไปดีใจต่อหน้าแฟนบอลมาดริดคิดว่าหนึ่งในนักเตะมาดริดสิบเอ็ดคนเนี่ยจะมีใครสักคนไปเหยียดผิวหรือเหยียดเชื้อชาติของอีกฝั่งหนึ่งปะใช่ปะมันเป็นเรื่องที่แบบง่ายๆตัวเองรับไม่ได้เดือดร้อนเดือดดาลแต่ว่าควบคุมอารมณ์ไม่ได้แต่สุดท้ายที่แย่ที่สุดคือการไม่ยอมรับคำพูดของตัวเองสิ่งที่มูรินโญ่นะคะ โค้ชของเบนฟิก้าได้ออกมาพูดนะคะหลังจากเกมเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อยิงประตูแบบนั้นอะวีนี้ก็ควรจะฉลองประตูสำหรับประตูที่มันดีที่สุดขนาดนั้นให้ฉลองด้วยท่าทางอาจจะหมายความว่าไงสุภาพตามกาลเทศะเหรอจะใช้คำนั้นเหรอต้องย้อนถามว่ามูรินโญ่ฉลองยังไงกับ ทีมของตัวเองเวลาชนะอันนี้ก็ต้องบอกในประเด็นนี้ค่ะพอพูดเรื่องเหยียดผิวเนี่ยผมบอกแล้วว่าบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยก็เป็นคนผิวสีซึ่งมูรินโญ่บอกว่าส่วนตัวเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเหยียดสีผิวซึ่งส่วนตัวก็คิดว่าใช่มูรินโญ่ตอนแรกให้สัมภาษณ์ยังพูดด้วยซ้ำว่าเขาฟัง อีกคนนึงพูดมาแบบนึงอีกคนนึงพูดแบบนึงแต่เขาไม่ได้ปักใจเชื่อฝ่ายใดแต่เขากลับมองว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมทุกครั้งที่วินี้ลงสนามกลายเป็นเขาที่โดนเหยียดทุกทีเลยเข้าใจปะเหมือนจะมองว่ามันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าวินี้ทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าส่วนตัวมองว่าวินิซิอุสเป็นสนามอารมณ์นะด้วยหน้าตารูปลักษณ์อะไรก็แล้วแต่อันนี้เราพูดตามความจริงแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เขาทำเขาจะมันยิ่งดูหน้าโมโหวินี่หัวเราะก็ดูหน้าโมโหถ้าเราอยู่ฝั่งไหนฝ่ายตรงข้ามแต่ดีที่เราเชียร์มาดริดเข้าใจปะเออหัวเราะก็เวลามันโมโหมันทำอย่างเงี้ย หัวเราะอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบว่ายั่วยุอารมณ์อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะแต่ว่าก็ไม่มีสิทธิ์ไปเหยียดเขาซึ่งคนที่ออกออกมาปกป้องวินิซิอุสจูเนียร์ตั้งแต่อยู่ในสนามเลยก็ต้องเป็นเพื่อนเขาอย่างคีเลียนเอ็มบัปเบ้ที่เราพูดไปเขาจริงจังกับเรื่องนี้มากแต่ว่าใครจะไปรู้เท่ากับคนที่เคยโดนเหยียดใช่ปะอืมนั่นแหละมาที่สัมภาษณ์ของคีเลียนเอ็มบัปเบ้นะคะหลังเกมกันบ้างเขาก็พูดแล้วว่าอ่าเริ่มแรกเขาบอกเขาจะไม่พูดชื่อนะของคนที่มาเหยียดวินี้เขาไม่ได้ให้ค่าให้ความสำคัญขนาดนั้นแต่เขามองว่ามันไม่ควรไม่ควรเกิดขึ้นแล้วเขาแบบรู้สึกว่าในศึกของยูฟ่า ChampionsLeague มันเป็นอะไรที่เราไม่ควรมีคนที่มีอะไรแบบนี้อยู่ในอยู่ในทีมการแข่งขันนะเข้าใจปะมันไร้ค่าเกินที่จะต้องมา พูดคุยเพราะมันเป็นเรื่องที่เขาไม่ทำกันปีนี้ปีพศอะไรแล้วเผื่อไม่รู้ แล้วก็สิ่งที่คิดเล่นให้สัมภาษณ์ก็คือวินี้เนี่ยเคยยั่วยุคนอื่นก่อนไหมก็ต้องตอบว่าเคยอาจจะเคยทำผิดพลาดบ้างแต่เขาก็ไม่ควรได้รับสิ่งนั้นใช่ป่ะผมไม่เข้าใจว่าหลายๆคนบอกว่าเขาควรได้รับสิ่งนี้เพราะว่าเขายั่วยุคนที่บอกควรได้รับสิ่งนี้เนี่ยคือคนที่ไม่เคยถูกเหยียดเชื้อชาติมาก่อนอืมเรียกได้ว่าก็ค่อนข้างจะดุเดือดเลยสำหรับประเด็นนี้แล้วเรียกก็ได้ว่าตื่นเช้ามาเปิดหน้าฟีดเนี่ยมีแต่คนพูดเรื่องนี้แล้วก็ตีความในหลายประเด็นต่างๆนานาส่วนตัวก็มองว่าเออวินี้ต้องผ่านอะไรมาวะการเป็นวินี้มันผิดตรงไหนแค่เกิดเป็นวินิซิอุสจูเนียร์เข้าใจปะสนามไหนก็แล้วแต่ต้องแบกรับและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ว่าทำไมยังเกิดขึ้นอีกการปาเข้าของซึ่งโดนด้วยนะเปดินี่นะคะโดนใบเหลืองไม่ได้โดนจากการที่เหยียดวินี้นะคะเกิดจากการแค่พุ่งล้มอืมมันเลยแบบอืม เรื่องราวนี้นะคะก็ต้องสืบสวนกันต่อเพราะว่าเจ้าตัวเปตินี่ก็บอกแล้วว่าไม่ได้พูดด้วยนี่คำพูดแบบนี้ออกมาจากปากเขาเลยแต่ว่าที่ยืนอยู่นั่นคิเลียนบอกว่าได้ยินกันหมดทีมฝั่งตรงข้ามก็ได้ยินอีกประเด็นหนึ่งนะคะไม่จบสำหรับการฟาดเงาฟาดงวง ด้วยคำพูดวาจาแล้วก็ท่าทางต่างๆของโอตาเมนดี้นะคะที่ถลกถกเสื้อถลกเสื้ออะที่ถกเสื้อมาแล้วก็ให้เห็นรอยสักของตัวเองที่เป็นแชมป์โลกอืมเพื่อจะอวดวินี้ว่ามีนะวินี้มีเป้าอะไรเงี้ยเข้าใจปะซึ่งก็มีนักเตะระดับตำนานหรือนักเตะเก่าๆหลายๆคนออกมาพูดแล้วก็วิจารณ์กันในส่วนนี้แต่ส่วนตัวขอไม่ออกความคิดเห็นแต่ก็ทำทำไมอันนี้ก็ไม่เข้าใจมันเท่มันสะใจ มันยังไงเนาะเออจะนับถ้วยไหนดีอะถ้วยบอลโลกถ้วย UCL หรือจะนับยังไงกันดีส่วนนักเตะนะคะที่วันนี้ต้องขอชื่นชมก็เป็น ที่พูดก็คือชูอามินี่แล้วก็เฟเดวาเวเดที่เล่นได้อย่างถึงกึ๋นถึงลูกถึงคนจริงๆแล้วก็มาแล้วแหละ passion ของทีมในส่วนของครึ่งหลังเริ่มมาแล้วแต่ช่วงในส่วนของครึ่งแรกแย่มากเรียกได้ว่าบอลบอลสองเก็บกินไม่ได้เลยบอลแรกจ่ายไปยังไม่แม่นเลยดูแล้วแบบหัวร้อนอ่ะจังหวะกำลังได้กำลังบุกยิ่งเอ็มบัปเบ้เนี่ยตัวตัวเนี่ยไม่ผ่านเลย เละเทะอืมพอมาครึ่งหลังเริ่มกูกลับได้มีประตูแล้วมันเลยทำให้มีโอกาสยิงโอกาสทำอะไรได้มากมายแต่ว่าก็ต้องมาดูเนาะว่าจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ซานติโกเบอร์นาเบลอาทิตย์หน้าค่ะก่อนจะไปเจอกับเบนฟิก้าที่บ้านตัวเองอาทิตย์หน้าจะต้องเป็นในส่วนของศึกลาลิก้าก่อนค่ะที่จะเจอกับโอซาซูน่าในคืนวันอาทิตย์นะคะก็เดี๋ยวมาทายสกอร์กันดีกว่าคิดว่าตอนนี้ในเมื่อเราอยู่สูงเริ่มหนาวแล้วก็เป็นจ่าฝูงหลังจากที่บาซ่านะคะแพ้ให้กับจีโรนาก็เป็นเราค่ะที่ขึ้นจ่าฝูงตอนนี้ก็อยากจะให้ชนะอีกแล้วก็คิดว่าเรอัลมาดริดสามารถเอาชนะโอซาซูน่าด้วยด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ค่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ